เพื่อนๆเป็นนายมาลองเท้าเนี่ยอันนี้คู่คู่คู่เด็กอันนี้คู่ใหญ่เป็นนายบอกใส่นี้ได้ใช่ไหม
ใช่
ใส่ได้เรียบร้อยนะอันนี้จะเตะบอลนี่ตรงนี้ได้บอลหนึ่งลูก
แต่กัดหมดไปแล้วซื้อบอลมันหลายพัน
เออนี่ นี่แล้วก็อันนี้รองเท้าเป็นนายจะนี่รองเท้าเป็นนายเป็นนายเริ่มใส่รองเท้าสตาร์ทนี่จะลองเตะสนามหญ้าเนี่ยอันเนี้ย
รองเท้าสตาร์ทมันทำอะไรได้
ก็มันวิ่งบนสนามหญ้าแล้วแล้วแล้วมีพลังในการเตะอ่า
จริงเปล่า
นี่เป็นนายจะกลับมาเตะบอลแล้วนะเพื่อนๆนี่เพราะว่าเมื่อวานไปเล่นกับหมามาไปวิ่งแข่งกับหมามาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ต้องเอาบอลแล้วก็ หารองเท้าสักคู่หนึ่งมาใส่เล่นกับหมาตอนเย็นๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรอชมกันว่า บนสนามหญ้าเป็นนายเขาจะ วิ่งเล่นขนาดไหนเป็นนายบอกเพื่อนๆให้ติดตามด้วยว่ายังไงพูดดิ
ติดตาม
ตอนเย็นๆว่าเป็นนายจะทำอะไร
อี พีต่อไปใช่ ตอนเย็นๆ ว่าหมาจะกัดลูกบอลแตกอีกไหม
อ่า เฮ้ยเหรออ่าโอเค
โอ้จะไม่เตะโดนเสาไฟเพียง
เอ้ย โอ้โหเพื่อนๆวันนี้จัดเต็มอีกแล้วนะเพื่อนๆโอ้วันนี้กินอะไรบ้างเนี่ยเปิดโชว์ดิ
ค่ะ
โอ้โห ไหนว่ากินข้าวแล้วอ่ะ
กินข้าวแต่มัน
ฮะ
ก่อน
กินข้าวมาก่อนแล้ว
แต่มันอิ่มก่อน
จัดเลย
พ่อเนี่ยพ่อก็กินดิอยากกินสักโอก
ฮะ หนูกินได้เลยเดี๋ยวพ่อกินตามอ่ะหนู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 กินโชว์ก่อน
โอ้ยร้อน
ร้อนนี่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 
เร็วเวอร์ พ่อเร็วเวอร์
นี่เป็นไฟใครเนี่ย
หนู พ่อกินไม่ตาย
นี่นะครับวันนี้ พาไปนายมาซื้อ ฟุตบอลกับรองเท้าแล้วก็มากิน เค เอฟ ซี นะครับ
ผมว่าหมาจะไปกัดแตกมันพัน
มาดูที่หมาจะกัดแตกหรือเปล่า
มากัดแตกที่เลิกถึง
ใช่ นี่ของพ่อมีนี่ฟึบ อืม
พอพริกไม่เผ็ดอ่ะ
อืม
พอพริกไม่เผ็ด
อืม พ่อกินไปหน่อย เยี่ยมเลย อร่อยเลย นี่นะแค่นี้กันนะ ชนแก้ว ชนแก้ว
ชน
อืม
ชนไก่ระวังไม่ใช่ชนแก้ว
อืม ชนไก่เอาชนไก่ชนไก่ ชนไก่ชนไก่
โอ้
ชนไก่นะเพื่อนๆชนไก่นะ
แป๊บนึง
ชนไก่เนี่ย
ดู
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม อ่ะชนไก่ดิชนไก่ดิชนไก่ดิร้อนร้อน
มันไฟร้อนร้อน
ก็หยิบหยิบตรงนี้ดิหยิบตรงนี้ดิ หยิบเออเนี่ยเด็กก็จิ้มกินเลย ชนไก่ชนไก่ชนชนไก่อืม บ๊ายบายไปตามดูกันนะ
พ่อต้องเอาอันนี้ออกก่อน เอากรรไกรมาตัด และ
คุณพ่อเป็นไก่ตัด
เพื่อนเราจะมาทดลองรองเท้านะคะ ว่าใส่ได้ไหม แล้วก็ใส่
เป็นนายหยิบแก้วมังกรเป็นไหม ย่าจะปอกให้
กินเป็นครับ
ไม่เอาไม่กิน
ถูกไหม
เฮ้ยมันหลวมหรือไม่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเราสามารถถ้าเกิดมันหลวมเราก็ผูกนี่ให้แน่นๆดูก่อนนะจะใส่ทั้งคู่ก่อน นี่รองเท้าใหม่เป็นนายนะ
กี่บาทพ่อบอกสิ
โอ้น่าจะ สามร้อยสี่ร้อยอ่ะ
ถึงเปล่าก็ลูก
ถึงสามร้อยเก้าเก้าไง อีกบาทอีกบาทหนึ่งก็ครบสี่ร้อยอ่ะ ซื้อ อ่ะลองยืนสิลูก ลองยืนดิ เดี๋ยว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  นี่ นี่เฮ้ย ไหนลองเดินย่ำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยย่ำอยู่กับที่อ่ะ มันหลวมมากไหมลูก
นิดหน่อย
หลวมไหมเนี่ย หลวมใช่ไหมมันหลวมปุ๊บพ่อจะทำให้แน่นแล้ว การที่จะทำให้แน่นก็พ่อจะผูกผูก ผูกเชือกใหม่ ตอนนี้เวลาหนูเดินมันจะมันจะทะมัดทะแมงขึ้นเยอะเลย
แล้วก็มีหมาคอย พ่อเลี้ยงหมานี่
เดี๋ยวที่มันเกะกะเราอ่ะเดี๋ยวให้พ่อทำก่อน
อ๋อ พ่อหันไปบอกน้ำลายมันไหลเลย
อืม อุ้ย
อะไร
โอเค
พ่อผูกเป็นไหม
เป็นสิ ปึ๊บ ปึ๊บ เราใส่มันจะแน่นมันจะไม่รวมแล้ว เวลาเล่นเล่นฟุตบอลจริงอ่ะเราใส่อ่ะ พ่อจะมัดมัดเชือกเนี่ยแน่นขาเลย มันจะแบบ เปี้ยเลยแบบว่า รองเท้าไม่หลุดอ่ะอ่านี่เริ่มอ่ะ เอาไหม ฟืบ คอยดูนะเนี่ยตอนแรกก็ผ่อนคลายไหมพ่อจะดึงตึงนี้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 ฟึบฟึบนี่ฟึบคอยดูนะ ฟึบ อ่ะลองยืนดิแน่นไหมแน่นไหม
แน่นแน่น
ได้นะยังไงก็ไม่หลุดเตะยังไงก็ไม่หลุดแต่ถ้าอย่างเงี้ยไปเตะบอลปุ๊บรองเท้าหลุดออกไปเลย
เออมันตอนนั้นใช่ไหม
อ่ะนั่งลงนั่งลงฟึบอ่า
ตอนนั้นใช่ไหมตอนหกขวบตอนนั้นอะ
ใช่ รองเท้าลอยไปเลยเห็นไหม เอาลอยเลยฟึบรองเท้าบิน
บิน ก็ไปย้อนดูกันด้วยนะทุกคน
เออ ฟึบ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  ฟึบ รองเท้าใหม่เป็นนายนะเป็นนายไม่เคยใส่สตาร์ทเลยนะเพื่อนๆอันตรายนะสตาร์ทใส่ได้เฉพาะบนสนามหญ้าในสนามปูนเนี่ยเมื่อกี้เป็นนายเดินอ่ะอาจจะลื่นล้มหัวแตกได้ ห้ามเดิน
ต้องใส่รองเท้าแบบปกติ
ใช่ห้ามเดินเล่นเด็ดขาดเลยยืนเฉยๆ
แต่รองเท้าแตะก็ไม่ได้นะ
อ่า
เตะไม่ค่อยแรง
ใช่เนี่ยใส่ได้เฉพาะสนามหญ้านะหนูจำ ที่พ่อสอนนะรู้ป่ะหนูไม่สามารถเดินเล่นบนพื้นปูนอย่างนี้ได้นะมันจะลื่นล้มหัวแตก เนี่ยเวลาที่จะเล่นพ่อก็จะพกรองเท้าไปให้หนูพ่อจะให้หนูใส่ตอนที่เราจะลงสนามหญ้า
ผมว่ามาหวังว่าไอ้แปมมันจะไม่กัดบอลมันแตกไปอย่างเดียว
อืม
มันระเบิดปรมาณู ตัวอันตรายของโลกที่ใครซื้อมาก่อนมาเนี่ย
อืม ฟึบ แน่นแน่อย่างเงี้ย แน่นเลยอ่ะ ฟึบ โอ้ย จะไม่รวมแล้วนะจะไม่รวมแล้ว ฟึบ วางเท้ายืนวางเท้าก่อนยืน ยืนฟึบยืน อ่อนฟึบ ไหนลองเดินสิ ค่อยๆนะอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวมันลื่นฟืดอ่ามันจะแน่นขึ้นไหม อ่า โอเค นั่งลง ตอนนี้ก็เดี๋ยวพอพอ พ่อ ซื้อถุงเท้ามาก็ใส่ได้ ใส่ได้มันจะถอดถอดง่ายไงเวลามีถุงเท้า โอเค
แล้ววันนี้ก็ไปกับหมา เพื่อนๆวันนี้เรามาพร้อมกับรองเท้าสตั๊ด
ไหน เอ
นี่
๊
ก็ลูกบอล
อ่า
ซื้อมาจากบิ๊กซี
อ่า
สามเก้าเก้า
<laughs> ไม่ใช่สี่เก้าเก้าอันเนี้ยโอ้สี่เก้าเก้า
โอ้ ใส่รองเท้าก่อน
อ่าไม่รองเท้า อ่าใส่เท้าก่อนใส่เท้าก่อน อ่า นี่วันนี้พร้อมวันนี้พร้อม
พอพ่อ พ่อใส่ให้ป่ะ
นี่พร้อมเอาลองใส่เองดิลองใส่เองดิยัดกันไปก่อนนะพ่อผูกเสื้อให้
เนี่ยเดี๋ยวปุ๊บใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อลืมลืม
เออ นี่เป็นไงใส่เท้าสตาร์ทครั้งแรกสตาร์ทลองเท้าสตาร์ทนะครับจะต้องเล่นที่สนามหญ้านะครับนี่
โอ
มีเพื่อนๆรออยู่ที่
้
เป็นไงใส่ไม่ค่อยเป็นนะครับดู
พ่อใส่ให้ป่ะ
ไม่